Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสืออีกเล่มหนึ่งมารีวิวนะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า Fail It นะครับ หรือแปลเป็นไทยก็คือ Fail อีกนะครับหนังสือเขียนโดยคุณอีริกแคสเซลนะครับ แล้วก็แปลโดยคุณสศิพันธ์โควาวิเศษสุดนะต้องบอกว่าอ่านจบได้อย่างรวดเร็วนะครับ คอนเซปต์หนังสือคือว่าจริงๆความล้มเหลวเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวนะครับ แล้วมันไม่ใช่แค่ว่าล้มเหลวแล้วเรียนรู้อย่างที่เราเคยได้ยินกันเรื่อยๆนะ มันจะกลายเป็นว่าจริงๆล้มเหลวเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่น่าสนใจกว่าการไม่ล้มเหลวด้วยซ้ำนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ก็จะมีรูปภาพค่อนข้างเยอะนะ จะเป็นรูปภาพที่แบบเหมือนกับเป็นการถ่ายรูปที่มันผิดพลาดมันเอ่อหรือเป็นการออกแบบเป็นการดีไซน์ที่มันมันไม่ดูดูดูเหมือนกับพลาดหรือไม่เข้าท่าอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าไอ้ความผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจฮะเป็นสิ่งที่ทำให้รูปเหล่านี้เนี่ยน่ามอง ซึ่งส่วนตัวนะผมก็เห็นด้วยในบางมุมนะในบางมุมก็คือว่าคือบางทีเราเราพยายามจะ polish หรือพยายามจะทำให้ทุกอย่างมันเนียนไปหมดเนี่ยอย่างรูปในหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นรูปที่ถ่ายแล้วไม่พลาดนะเราคงเป็นรูปธรรมดาซึ่งเราไม่คงอยากคงไม่อยากอ่านนะครับอ่าคราวนี้ผมจะเอาอะไรมารีวิวกับหนังสือเล่มนี้ก็เช่นเดิมนะผมก็คิดว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นประเด็นที่ได้ไฮไลท์ไว้แล้วก็น่าจะเป็นข้อคิดที่เราสามารถจะเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ดีทีเดียวนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยคำแรกที่ผมชอบนะคือคำว่าเขาบอกว่า <coughs> ไม่เคยมีแผนหรอกมีเพียงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นต่อๆกันเท่านั้น คนพูดคือคุณโรเบิร์ตคาโรซึ่งเป็นนักข่าวนะคำพูดนี้มีความหมายว่าไงมีความหมายว่าแบบนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทำอะไรต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือถึงแม้เราจะมีการวางแผนเนี่ยเราก็จะพบว่ามันไม่ได้เป็นไปตามแผนนะเดี๋ยวก็ผิดผิดก็ทำใหม่แล้วเดี๋ยวมันก็สักพักเดี๋ยวมันก็จะผิดอีกก็ทำใหม่นะผมว่ามันก็ได้เป็นข้อเตือนใจนะว่าสำหรับคนที่ จะเรียกว่าอะไรอ่ะกลัวความผิดพลาดอ่ะกลัวทำอะไรแล้วมันไม่ดีกลัวทำอะไรแล้วมันไม่ perfect เนี่ย ลองลองลองฟังคำนี้ดูนะ หรือแม้แต่คำว่าแม้แต่หุ่นยนต์ก็ยังทำพลาดได้อ่ะ คือบางทีเรารู้สึกว่าเออเราเป็นมนุษย์เนอะมันก็มีความผิดพลาดเราไม่ใช่หุ่นยนต์นี่ แต่จริงๆแล้วแม้กระทั่งหุ่นยนต์หนังสือเล่มนี้นะมันก็มีอะไรหลายๆอย่างนะระบบเอาไม่ต้องหุ่นยนต์อะไรฮะเอาแค่คอมพิวเตอร์นะอ่ะผมเล่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ ประสบการณ์ส่วนตัวที่มันเกิดขึ้น อยู่ดีๆ Microsoft Word มันก็พัง มันก็เกิดบั๊ก เปิดไฟล์ไม่ได้นู่นนี่นั่นซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วก็คือ reinstall นะ ตอนตอนสุดท้ายต้องเอา Office ออกเลยอะแล้วก็เอา Office อันอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งมาลงนะ ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเป็นปกตินะครับเป็นปกตินะ ก็เป็น ข้อความให้กำลังใจมากกว่าว่าจริงๆแล้ว แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังผิดพลาดได้นะอ่ะมาดูต่อ ประโยชน์ถัดไปคือคำว่าเคยลองเคยล้มเหลวมันไม่สำคัญลองอีกครั้งล้มเหลวอีกครั้งแล้วก็ล้มเหลวให้ดีขึ้นนะคนที่พูดคือคุณซามูเอล แบ็คเกตซึ่งเป็นนักเขียนบทละครผมว่ามุมนี้เราเคยได้ยินกันเยอะนะ คืออย่างแรกให้เราได้คิดว่าเราต้องลองนะแต่ลองแล้วมันก็ล้มแต่เขาบอกไม่สำคัญนะก็ลองใหม่สิ แล้วไม่ใช่ว่าลองใหม่แล้วจะสำเร็จนะลองใหม่ก็ล้มอีกแต่ล้มครั้งที่สองเนี่ยจะแตกต่างจากการล้มครั้งที่หนึ่ง แตกต่างยังไงล้มครั้งที่สองเนี่ยมันจะล้มได้ดีขึ้น ผมคิดถึงอตอนที่เราขี่จักรยานกันใหม่ๆหัดขี่ ตอนนั้นเป็นเรื่องปกติเลยนะที่เราจะล้มแต่สังเกตไหมพอเราเริ่มทรงตัวได้เราเริ่ม ขี่ต่อนะก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ล้มนะแต่มันจะล้มแบบ แบบเราเริ่มรู้รู้รู้ทิศรู้ทางมากขึ้นอ่ะคือมันไม่ได้ล้มแบบล้มไม่เป็นท่านะครับ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราจะมีการเรียนรู้นะครับว่าขี่แบบไหนเป็นแบบไหนล้มแบบไหนเราจะไม่เจ็บ ล้มแบบไหนเราจะจะ ลุกขึ้นมาใหม่ได้นะครับก็เหมือนกับการทำธุรกิจเหมือนกับการทำอะไรใหม่ๆนะ อ่ะ มาถึงคำถัดไปนะก็บอกว่าการใช้ความคิดนั้นยากนะแต่การไม่คิดนั้นยากยิ่งกว่านะครับคนพูดคือคุณฮานส์ฮาร์แมนนะเป็นช่างภาพ ผมก็ชอบโค้ดนี้นะเพราะว่าบางคนบอกโอ้ไม่อยากคิดอะปวดหัวคิดแล้วยากเหลือเกินนะครับ แต่กลายเป็นว่าการไม่คิดเนี่ยมันจะยากกว่าบางคนบอกเฮ้ยไม่คิดมันจะยากยังไง ไม่คิดเนี่ยเวลาเราทำอะไรไปเนี่ยมันจะมีความ ซับซ้อนมันจะมันจะทำให้เกิดปัญหาอีกเยอะแยะมากมายนะครับหรือหรือมองอีกมุมนึงก็ได้นะครับถ้าเราจะพยายามไม่คิดถึงเรื่องอะไรเนี่ยไม่ง่ายนะครับลองลองลองพยายามไม่คิดถึงช้างสีชมพูสิผมเชื่อว่าทุกคนกำลังคิดถึงช้างสีชมพูนะเพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆโค้ดนี้สอนให้เราใช้ความคิดนะครับใช้ความคิด อีกคำอีกคำพูดคำหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่น่าสนใจคือเขาบอกโอกาสต่างๆเนี่ยเข้ามาหลากหลายรูปแบบคอยจับตามองเอาไว้ให้ดี ผมเคยพูดกับใครสักคนหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะผมบอกว่าจริงๆแล้วรอบตัวเรามีโอกาสนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราอาจจะมองไม่เห็นมันนะถ้าเราลองหยุดแล้วสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นโอกาสอยู่เต็มไปหมดเลยนะถึงแม้ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงดูจะมืดมนดูจะมีแต่ปัญหาผมเข้าใจนะเวลาคนมีปัญหา ต่างๆนานาเนี่ยเราเราไม่มีกำลังหรือเราไม่มีดวงตาที่มันจะไปกวาดหาโอกาสหรอกนะแต่มีคนพูดว่าก็ทุกครั้งที่มีวิกฤตมันก็มีโอกาสนะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราลองหยุดคิดก็แล้วกันนะครับว่าจังหวะนี้ช่วงเวลานี้เนี่ยระหว่างที่ทุกคนกำลังวุ่นวายกับการแก้ปัญหาซึ่งตัวเราก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะที่เราจะต้องแก้ปัญหาวุ่นวายเนี่ย จะทำยังไงให้เราเอาหาโอกาสเหล่านั้นเจอนะครับหาโอกาสเหล่านั้นเจออ่ะอันนี้ก็เป็นข้อจะเป็นกำลังใจก็ได้หรือเป็นข้อเตือนใจอันหนึ่งก็ได้นะครับ มาดูโค้ดอันถัดไปนะครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะ เขาเขียนบอกว่า เราทุกคนต่างล้มเหลวอย่างน้อยคนเก่งที่สุดในพวกเราก็เป็นเช่นนั้นนะครับคนเขียนโค้ดนี้หรือพูดโค้ดนี้ก็คือคุณ เจ เอ็ม Barry ซึ่งเป็นนักเขียน คือเขาพูดว่าไม่มีใครไม่ล้มเหลวอะนะ แต่คำพูดนี้หลายคนคงได้ยินแต่ว่าเขาเติมให้ด้วยว่า คืออย่างน้อยๆคุณไปดูคนเก่งที่สุดนะในในทุก field เลยนะ เขาบอกอย่างน้อยคนเก่งที่สุดในพวกเราก็เป็นเช่นนั้นเนี่ย คุณว่าสตีฟ จ็อบส์เคยล้มเหลวไหม สตีฟ จ็อบส์เนี่ยล้มเหลวล้มเหลวแบบหนักด้วยตั้งบริษัทมาแล้วโดนไล่ออกจากบริษัทตัวเองอะ่ะถือว่าล้มเหลวนะ ผมคิดว่าอีลอน มัสก์ล้มเหลวไหมโอ้โหนี่ไม่เห็นล้มเลย ลองดูจรวดเขาเลยฮะ ไอ้ครั้งแรกๆที่เขาปล่อยจรวดนี่จรวดระเบิดเลยนะแล้วเป็นเงินไม่ใช่น้อยใช่ไหม จะจะ list ขึ้นมาจะเป็นใครก็ได้ผมคิดว่าล้มเหลวหมดนะ เอ่อเอาคิปโชเก้ที่วิ่ง ผมก็เชื่อว่าเขาก็มีวันที่ล้มเหลวเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้เท่านั้นเองวันที่เขายังวิ่งไม่ได้เก่งวันที่เขายังวิ่งไม่ได้ระดับโลกปัจจุบันนะ หรือจะเอาไมเคิลเฟลป์ที่ว่ายน้ำพวกนี้ผมว่าล้มเหลวตกรอบว่ายแล้วไม่ดีว่ายแล้วไม่ได้เหรียญมีทั้งนั้นน่ะแต่เรามารู้จักเขาตอนไหนเรามารู้จักเขาตอนที่เขาได้เหรียญทองโอลิมปิกเป็นประวัติศาสตร์นะเรามารู้จักสตีฟ จ็อบส์ตอนที่เขาออก iPhone iPad อะไรแบบนั้นนะครับ นะ อีกอันนึงคือเรื่องของกฎระเบียบอ่ะ มันก็มีคำกล่าวนะฮะในหนังสือเขียนไว้บอกว่ากฎมีไว้แหกอย่าแค่เลี่ยงกฎทุบมันซะระเบิดมันซะทำลายมันซะ คือข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับการทำธุรกิจกันละกันนะผมไม่ได้พูดถึงเรื่องกฎระเบียบที่เป็นกฎระเบียบของกฎหมงกฎหมายอันนั้นเราต้องปฏิบัติตามอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของธุรกิจเนี่ย ถ้าเราจะคิดว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎคำว่าทำตามกฎของคำว่าธุรกิจก็คือคนอื่นเขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งนั้นแหละ เราจะทำได้ดีที่สุดภายใต้กฎนั้น แต่เราไม่จะไม่มีทางได้ดีกว่าเขา อ่ะผมยกตัวอย่างนะ เช่นสมมุติว่าเราเห็นโรงแรมอ่ะเขาสร้างกันเขาก็สร้างโรงแรมกันแบบนี้แหละ แล้วพอสร้างเสร็จเนี่ยก็ปล่อยให้คนเช่ามาพักเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราอยากจะทำตามกฎนั้น เราก็คงต้องสร้างโรงแรมแบบเขา แล้วอย่างดีที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือทำได้ดีเท่าเขา นะก็คือเชนโรงแรมดังๆอ่ะนะเราก็ทำได้ดีระดับนั้นน่ะซึ่งมันก็ยากมากแล้วนะ เพราะเรากำลังเล่นตามกฎ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในในในโลกธุรกิจที่เราเห็นคือมันมีเด็กหนุ่มสองคนที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องมีโรงแรมก็ได้นะ เราให้คนอื่นเนี่ยมาปล่อยเช่าห้องได้ มันจึงเกิดมาเป็น Airbnb ไง ไอ้อย่างนี้มันมันมันคือทำลายกฎเดิมเลยว่ากฎเดิมเวลาเราจะมีโรงแรม เราจะต้องมีเงินลงทุนเป็นพันล้าน จะขายขยายโรงแรมก็ต้องไปซื้อที่ใหม่ แล้ว เราก็ต้องไป สร้างห้องใหม่สร้าง Facility ใหม่จ่ายอีกหลายพันล้าน Airbnb มาแป๊บเดียวครับ มีจำนวนห้องมากกว่าเชนโรงแรมดังๆ ทั่วโลกเลยฮะ อันนี้คือการทุบกฎนะทุบกฎในความหมายคือ เฮ้ย คุณต้องคิดใหม่ๆ นะครับ อารมณ์ในลักษณะแบบนั้นนะครับ อ่า มาดูต่อนะ จริงๆ หนังสือเล่มนี้มันมีตัวอย่างเยอะแยะนะ เช่นเขาบอกฝึกแม้กระทั่งอันนี้ก็ตลกดีอันอันนี้เล่าให้ฟังคือฝึกต่อจิ๊กซอว์ แต่ไม่ได้ต่อให้แบบให้มันเป็นรูปที่ perfect อะนะ แต่เป็นการฝึกต่อจิ๊กซอว์ให้มัน ให้มันต่อแบบเป็นรูปที่มันผิดๆอ่ะ เออ ก็แปลกดี อ่ะ ถัดไปเขาบอกว่าความสำเร็จคือความสามารถในการเดินข้ามผ่านความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่สูญเสียความเชื่อมั่น คนที่พูดคำนี้คือ วินสตันเชอร์ชิลซึ่งเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ ผมชอบคำนี้เลยนะ คือเขาบอกว่าความสำเร็จไม่ใช่ว่าทำทำแล้วอะไรแล้วไม่ล้มเหลวนะ แต่มันคือความสามารถนะ ที่เราสามารถจะข้ามผ่านความล้มเหลวครั้งที่หนึ่งไปเจอความล้มเหลวครั้งที่สอง โดยที่โดยที่ด้วยนะ เราไม่เสียความเชื่อมั่นไป แค่นั้นเราทำสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่สำเร็จถ้าถ้าใช้มาตรวัดของวินสตันเชอร์ชิลเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่คนที่รวย อาจจะยังไม่ใช่คนที่โอ้โหมีชื่อเสียง แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมา แล้วเดินต่อไปเพื่อจะล้มอีกครั้งโดยที่การ ล้มแล้วลุกขึ้นมาแล้วเดินต่อไปเนี่ยเขาไม่ได้รู้สึกว่าฉันแย่แล้วฉันไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยเขาจะไม่สูญเสียความเชื่อมั่นแค่นี้คือนิยามของความสำเร็จแล้วนะ แต่ผมต่อให้ว่าถ้าคนมี mindset แบบนี้เนี่ย โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จก็น่าจะมีสูงขึ้น อ่าอีกเรื่องนึงนะคือเขาใช้คำว่าเขียนสั้นๆเลยทำให้ง่ายเข้าไว้ครับนะ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราชอบคิดอะไรที่มันเยอะมันยุ่งนะครับเขาบอกว่าในงานของโลกครีเอทีฟเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ส่งผลร้ายที่สุดเนี่ย คือพยายามทำให้มันเยอะอะทำให้มันยุ่งยากเกินความจำเป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องการไอเดียอะไรยิ่งใหญ่มากมายครับ พยายามทำให้ง่ายนะ ถ้าภาษาอังกฤษเขาบอก keep it simple and stupid นะเขาแปลเป็นไทยบอกทำให้ง่ายและโง่เนี่ยคือคือลักษณะแบบนั้นนะ ผมสังเกตนะครับ แม้กระทั่งสมการดังๆทั่วโลกนะ E to mc square ไม่ใช่สมการที่มี integrate ไม่ไม่มีโอ้โหอะไรเยอะเยอะแยะมากมาย มีตัวแปรแค่ สาม ตัว แต่มันเปลี่ยนโลกได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาอะไรยากๆครับนะจริงๆเนี่ยง่ายการทำให้ง่ายไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายนะครับ พูดแบบนี้แปลว่ามันต้องใช้ความคิดเยอะ แต่ว่าเราอย่าไปตั้งเป้าว่าทำอะไรต้องทำให้ยากนะครับอ่ะ อันนี้เป็นเป็นข้อคิดที่ผมว่าน่าสนใจแล้วอาจจะทำให้เราไปลองคิดดูได้นะคือเขาบอกอย่ากลัวที่จะค้นหาไอเดียต่างๆ จากไอเดียที่เคยถูกปฏิเสธมา อืมคืองี้ เวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ย มีไอเดียเรารู้สึกว่าไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีเลยไอเดียที่ชอบนะแต่บางทีไปนำเสนอไอเดียนี้กับนักลงทุนกับเจ้านาย ก็อาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ไม่เห็นเหมือนกับเราอ่ะเขาก็อาจจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ให้ทำนะเขาบอกว่าเราอย่าอย่าไปหยุดตรงนั้นนะครับนะอย่าไปกลัวที่จะค้นหาไอเดียต่างๆ ที่มันถูกปฏิเสธมา หรือจะเป็นไอเดียของคนอื่นที่เขาทำแล้วเขาทำแล้วไม่ work เนี่ยก็หยิบออกมามาปัดฝุ่นมาหามุม วันก่อนฟังพอดแคสต์ Mission to the Moon นะจำได้ว่ามันมีมันมีผมจำไม่ได้แล้วใครพูดต้องขออภัยนะ เพราะว่ามันรู้สึกจะเป็น Mission World News มั้งหรือหรือ Mission Daily Report อะถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีเคสเคสหนึ่งครับ เป็นเป็นเคสที่เขาเล่าให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมคนถึงไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งเขาพบว่าจริงๆ ปัจจัยสำคัญคือ timing มันเป็นเคสเหมือนกับว่าเออหลาย ๆ อย่างเนี่ยเขาคิดมาก่อน YouTube อีกนะถ้าเหมือน YouTube เลยคอนเซ็ปต์เหมือน YouTube เลยแต่ตอนนั้น launch ออกมาคนไม่สนใจ เพราะว่ามันมาเร็วเกินไป แล้วถ้าเกิดลองคิดดูนะว่า YouTube เห็นคนอื่นเคย launch แบบนี้แล้วไม่ work YouTube ก็เลยไม่ทำคนที่คิด YouTube ก็เลยไม่ทำมันก็แปลว่าเขาก็คงพลาดโอกาสดีๆไปนะที่เขาบอกว่า iPhone ไม่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนเครื่องแรกเครื่องแรก Google ไม่ใช่ Search Engine อันแรกของโลก ไอเดียพวกนี้เคยถูกทำมาแล้ว แล้วมันก็เคยไม่ work มาแล้ว จริงๆ มันอาจจะเป็น timing คือระยะเวลาจังหวะเวลา บางอย่างมันออกมาเร็วเกินไปอย่างเขาบอก YouTube อะช่วงช่วงแรกมันออกมาเร็วเกินไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันยังไม่แรงไงคอนเซปต์แบบ YouTube เลยเนี่ย พอเราโหลด โอ้โห กว่าจะโหลดวิดีโอดูได้สักนาทีนึง ใช้เวลา สิบ นาทีอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีใครดูไง แต่พอจังหวะอินเทอร์เน็ตมาเร็วขึ้นแรงขึ้น คอนเซปต์เดิมๆเนี่ยเรามาปัดฝุ่น แล้วเอามาใช้กลับกลายเป็นคอนเซปต์เปลี่ยนโลกไปซะงั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลนะครับ ในการเอาไอเดียที่ถูกปฏิเสธมาทำอีกเคสหนึ่งที่ผมอ่านเพิ่งเจอนะคือเคสของ Zoom เอ่อ ซี อี โอ Zoom ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนทำงานอยู่ที่ WebEx นะรู้จัก WebEx เหมือนกันเนี่ยเป็นคู่แข่ง Zoom เนี่ยนะครับ ซึ่ง Cisco ซื้อไปใช่ป่ะเขานำเสนอไอเดียหลาย ๆ อย่างที่จะทำให้ web conference เนี่ยมันดีขึ้น ปรากฏว่าถูกปฏิเสธ เขาก็ไม่ได้ give up นะเขาก็เลยลาออกจาก WebEx แล้วก็มาทำ Zoom แล้วปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นว่า Zoom เนี่ยกลายเป็นโอ้โหยักษ์ใหญ่เลยนะในในใน field นี้นะครับก็ประสบความสำเร็จมากมายจากไอเดียที่เคยโดนปฏิเสธทั้งนั้นแหละนะครับ โอเคนะครับ มาดู ข้อคิดอันถัดไปที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ข้อคิดอันนี้เนี่ยเขาเขียนว่าแบบนี้ฮะ เขาบอกว่าสิ่งที่คนอื่นไม่เอาเนี่ยอาจจะกลายเป็นผลงานชิ้นโบแดงของคุณก็ได้อ่า คือหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเอาถ้าเป็นเรื่องครีเอทีฟนะเราเอาขยะขยะคืออะไรขยะคือสิ่งที่คนอื่นทิ้งเนี่ยเอามาทำอะไรให้มันต่อยอดให้กลายเป็นเป็นเป็นของที่ครีเอทีฟเป็นของที่ ที่คนอื่น ชอบหรือคนอื่นให้คุณค่าได้อีกนะทั้งๆที่สิ่งนั้นน่ะโดนทิ้งมาแล้ว ผมผมมาต่อยอดให้หลังจากอ่านตรงนี้ผมคิดว่าเออหลาย ๆ อย่างเนี่ยเราอาจจะลืมดูไปนะเราอาจจะรู้สึกว่าเออสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่เห็นมีคุณค่าเลยนะครับลองลองหยิบไอ้สิ่งที่เรารู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ หรือคนทั่ว ๆ ไปเขารู้สึกว่าไม่มีคุณค่าเนี่ย หยิบมาพลิกมาปัดฝุ่นมาทำอะไรสักอย่างเนี่ย ที่มันจะทำให้มันเกิดคุณค่าขึ้น แค่นี้ก็ก็มีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ขยะเนี่ยทำเงินให้ได้เป็นพันล้านมาแล้วนะฮะไอ้ที่เขาเขาทำกันเป็นธุรกิจเนี่ยนะ อีก คำหนึ่งเป็นคำปิดท้ายสำหรับหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ไม่หนานะครับ ประมาณร้อยกว่าหน้าเองนะแล้วก็เล่มเล็กๆ แล้วก็มีรูปให้ให้อ่านนะให้ให้ดูได้เยอะนะครับ เขาเขียนว่าแบบนี้ ความล้มเหลวเป็นเครื่องปรุงที่ทำให้ความสำเร็จมีรสชาตินะครับ คนที่พูดคือคุณทรูแมนคาโพทีซึ่งเป็นนักเขียนนะ ผมว่า ล้มเหลวเนี่ยมันทำให้เราเจ็บ ยิ่งล้มเหลวหนักเนี่ยยิ่งทำให้เรามีน้ำตาใช่ป่ะ แต่แต่เขาบอกว่ายิ่งมันเจ็บนะ มันจะทำให้ความสำเร็จนั้นน่ะมันยิ่งมีคุณค่า หลังจากที่เราล้มเหลวมาแล้ว ขอว่าขออย่างเดียว อย่าให้เราล้มเลิกกันละกันใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าความล้มเหลวก็คือคล้ายๆเครื่องปรุงแหละ ที่ทำให้ความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีคุณค่า ถ้าลองนึกภาพนะ ถ้าสมมุติว่า เราทำอะไรเราสำเร็จหมดเลยอะผมว่าเราจะเฉยๆว่ายน้ำเราก็ได้เหรียญทองโอลิมปิกครั้งแรกที่ลงสระเลย ก็รู้สึกว่ามันง่ายอะ แต่ถ้าเราผ่านช่วงเวลาที่แบบ โอ้ สมัครคัดเข้าทีมชาติเขาก็ไม่รับเราต้องมาไหว้ ฝึกฝน สอง ปีกว่าจะหลุดเข้าไปเป็นตัวสำรองทีมชาติ หลังจากนั้น ห้า ปีถึงจะเป็นตัวจริง ไปว่ายครั้งแรกเกิดอุบัติเหตุทำให้แว่นตาหลุดทำให้เราต้องตกรอบแรก นี่คือความล้มเหลวมาตลอดทางเลย แล้ววันหนึ่งเราได้เหรียญทองโอลิมปิก ผมว่าเหรียญทองแบบที่สองเนี่ยจะทำให้เราซาบซึ้งใจทำให้เรามีความสุขมากกว่านะ ก็วันนี้คงไม่ยาวอะไรนะครับ หนังสือชื่อ Fail It นะครับ ได้มาจากทางอมรินทร์ How to นะครับ ส่งมาให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ หรือแปลภาษาไทยคือ Fail อีก จากคุณอิริก แคสเซลนะครับ เขียนนะครับ แล้วก็คุณศศิพันธ์โควาวิเศษสุดเป็นคนแปลนะครับ อ่านง่ายมาก ง่ายจริงๆนะฮะอ่านไม่ถึง น่าจะสัก ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยสองชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็น่าจะได้ได้ความรู้แล้วล่ะนะ มีไอเดียต่างๆ มีรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งตอนนะครับ แล้วเราพบกันในตอนถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.